สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง TarnLittleTarot นะคะ วันนี้ตาจะมาทำ Pick a Card นะคะ ในหัวข้อจะมีสิ่งดีๆอะไรเข้ามาในชีวิตของพวกคุณบ้างนะคะ ช่วงนี้นะคะ ช่วงนี้จะมีสิ่งดีๆอะไรเข้ามาในชีวิตของคุณกันบ้างนะคะ เรามาดูนะคะ ตาลจะมี deck ให้เลือก 3 deck นะคะ เป็นหน้าผ้าหน้าการ์ดนะคะ หน้าการ์ดทาโร่นะคะสำหรับแรกจะเป็นตัวนี้นะคะ Gregory Scott Tarot เลือก deck ที่ชอบนะคะ ชอบ deck ไหนเลือก deck นั้น อันนี้กองที่ 2 deck ที่ 2 นะคะ กองที่ 2 deck ที่ 2 นะคะ Steampunk Tarot นะ อันนี้กองที่ 3 นะคะ Greenwich Tarot นะ deck ที่ 3 กองที่ 3 นะคะ ชอบ deck ไหนชอบกองไหนเลือกกองนั้นนะคะ ตาลจะมาเปิดด้วย Oracle Card 4 สำรับนี้นะคะ ข้างล่างนี้นะคะ แต่ว่าให้เพื่อนๆเลือก 1 2 3 นะคะ มี deck ให้เลือก 3 กองนะคะทำสมาธิแล้วก็ส่งพลังงานนะคะ เลือก deck ที่ชอบ เลือกกองที่ชอบ แล้วก็เราไปดูคำทำนายกันเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองแรก deck แรกนะคะ คนที่เลือก deck นี้นะ เรามาดูนะ ตัวตนของคุณนะคะ เริ่มกันเลยนะ ตัวตนของคุณเป็นเช่นไรนะคะ ตัวตนของคุณตาลเปิดได้ไพ่ได้การ์ด2ใบนี้นะคะ Alone time and take a walk นะคะ Alone time and take a walk นะคะ เห็นไหมพลังงานของหมายเลข 2 แล้วก็พลังงานของหมายเลข 52 นะคะ มีตัวเลขหรืออะไรที่เกี่ยวข้องกับคุณนะคะ เลขนี้นะคะ แล้วก็ตัวตนของคุณนะบ่งบอกถึงคนที่เลือก deck แรกกองแรกนะ ตาลเห็นถึงพลังงานของคนที่ชอบใช้ช่วงเวลาหรือใช้พลังงาน energy ของคุณนะใช้ชีวิตคุณนะคะ ด้วยตัวคนเดียวหรือว่าไม่ว่าจะทำอะไรนะคะทำบางสิ่งบางอย่างกิจกรรม หรือพักผ่อน hang out นะคะ คุณจะใช้เวลาส่วนใหญ่ด้วยกับตัวคุณเองนะคะ ใช้เวลาส่วนตัวเองในการไปพักผ่อน hang out หรือทำกิจกรรมบางอย่างที่ผ่อนคลาย คุณจะใช้เวลากับตัวเองเป็นสัดส่วนใหญ่นะ การไปเดินเล่นนะคะ หรือว่าคุณชอบไปเดินเล่นในสวน ชอบไปเดินเล่นในสวนสาธารณะ หรือว่าทำกิจกรรมบางอย่างมีมุมเป็นของตัวเองนะคะ หรือว่ากิจกรรมเล็กๆน้อยๆมีมุมทำกับข้าวทำอาหาร หรือว่า กิจกรรมบางอย่างที่คุณชอบมากๆนะ คุณจะใช้เวลาทุ่มเทกับมันมากๆนะ คุณจะมีมุมส่วนตัวของคุณไม่ถึงขั้นว่าเป็น introvert นะคะ ไม่ใช่นะ ตาลไม่ได้เห็นพลังงานแบบนั้นนะ แต่คุณจะจัดสรรเวลาส่วนตัวให้กับคุณบ้างนะคะ คือว่ามีการจัดสรรช่วงเวลาไม่ว่าทำงานก็คือส่วนทำงาน แต่ว่าในบางมุมบางช่วงเวลานะคะ คุณจะ ใช้เวลาผ่อนคลายหรือการที่คุณกลับมาโฟกัสกับตัวคุณเองซะส่วนใหญ่ใช้เวลาตัวคนเดียว ใช้เวลาส่วนตัว ตัวคนเดียวนะคะซะส่วนใหญ่นะ แล้วก็สิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณเด็กแรกกองแรกนะคะ อย่างแรกเลยคือการที่คุณนั้น ปรารถนาสิ่งใดไว้นะคะไพ่การ์ด2ใบนี้ขึ้นมานะ ไม่ว่าคุณปรารถนาสิ่งใดไว้นะคะคำอธิษฐานและความปรารถนาของคุณจะได้รับการตอบรับนะ มันจะเป็นจริงนะคะ จะเป็นจริง มากน้อยแค่ไหนขึ้นอยู่กับการกระทำของตัวคุณเนาะแล้วแต่พลังงานแล้วแต่ energy เนาะจะเกิดขึ้นเร็วเกิดขึ้นช้านะ ขึ้นอยู่ที่ตัวคุณแต่ละคนนะคะ เกิดขึ้นช่วงเวลาไหน จะช้าจะเร็วนะคะ มันขึ้นอยู่ ไพ่ใบนี้ออกมาสนับสนุนว่าคุณนั้นจะต้องเปิดใจยอมรับ กับความรัก กับความทุกข์กับความสุข หรือว่าบางสิ่งบางอย่างสถานการณ์ที่เข้ามาในชีวิตกับคุณนะ ถ้าคุณยอมรับกับสถานการณ์ความเป็นไปทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ที่เป็นไปตามปัจจุบันที่เข้ามานะคะ การเปิดใจยอมรับและทำความเข้าใจกับมันนะคำอธิษฐานและความปรารถนา ที่อยู่ในใจที่อยู่ในความรู้สึกที่คุณตั้งหวังตั้งมุ่งมั่นไว้นะคะว่าจะได้เป็นจริงสิ่งดีๆ สิ่งเนี้ยจะเกิดขึ้นกับคุณสักครั้งหนึ่งอ่ะมันจะเป็นจริงก็ต่อเมื่อคุณต้องยอมรับกับความเป็นจริง กับสิ่งที่เกิดขึ้นนะ ยอมรับการเป็นตัวคุณเองก็ได้นะคะ หรือว่ายอมรับกับสถานการณ์ทั่วไปนะเข้าใจสถานการณ์ ที่มันเปลี่ยนแปลงไป หรือว่าเข้าใจกับบุคคลรอบข้างก็ได้นะคะ ก็มันพลังงาน energy หลากหลายนะคะ ขึ้นมานะคะ อยู่ที่ตัวบุคคลแต่ละคนนะคะ จะต้องทำความเข้าใจและยอมรับกับสถานการณ์ของแต่ละคนก็จะแตกต่างกันออกไปนะ บางคนก็จะต้องทำความเข้าใจกับความรักความสัมพันธ์ของคู่ชีวิต บางคนก็ต้องทำความเข้าใจกับ บุคคลรอบข้างนะคะ ครอบครัว บุตรหรือว่า คุณพ่อคุณแม่ คุณพี่คุณน้องอะไรอย่างนี้เนาะหรือว่าเจ้านายลูกน้องอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วสิ่งที่คุณตั้งหวังไว้อะในใจที่คุณอยากจะทำให้มันสำเร็จนะ คุณจะได้รับสิ่งนั้น สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับคุณนะ จะเกิดขึ้นenergy นะ มันขึ้นอยู่ที่พลังงานตัวคุณเลยนะ ถ้าคุณมีความคิดที่ดี ความคิด positive ความคิดบวกนะคะ มีแรงผลักดันให้ตัวเองได้กระทำ บางสิ่งบางอย่างที่คุณตั้งใจไว้จะสำเร็จขึ้นอยู่ที่ตัวคุณเลยนะ ต่อมานะคะ พ่อพิฆเนศบอกว่าสิ่งดีๆ ที่จะเกิดขึ้นกับคุณอีกนั้นนะคะ ก็คืออย่างแรกตาลเห็นถึงความรุ่งโรจน์นะคะ Splendor ความรุ่งโรจน์จะเข้ามาสู่ชีวิตคุณนะ ความรุ่งโรจน์หนึ่งแหละ ถ้าคุณหวังในเรื่องการงานความเจริญก้าวหน้านะคะ คุณจะได้รับสิ่งนั้นนะ หรือบางคนหวังในเรื่องของ การทำมาหากินหรือว่ารายรับรายได้ที่จะเพิ่มมากขึ้นนะ ก็อยู่ที่อาชีพและพื้นฐานของแต่ละบุคคลนะ คุณจะได้รับความรุ่งโรจน์แน่นอนค่ะ ทั้งด้านการเงินก็จะเข้ามานะคะ จะมากจะน้อยก็อยู่ที่พลังงานของแต่ละคนเนาะ แล้วก็ตัวคุณนั้นน่ะตาลได้รับพลังงาน energy ว่าคุณเป็นบุคคลที่รู้แจ้งเห็นจริงกับสถานการณ์ หรือว่าพูดง่ายๆคือการตื่นรู้แล้วนะคะ การที่คุณตื่นรู้เข้าใจกับสถานการณ์ เข้าใจกับผู้คนเข้าใจกับความเป็นไป แล้วก็เข้าใจตัวคุณเองมากๆนะคะ เข้าใจพลังงานตัวเอง เข้าใจความเป็นตัวของคุณนะ alignment นะคะ หรือการตื่นรู้รู้แจ้งแล้วนะคะ เพราะคุณนั้นเป็นคนที่มีความจริงใจ be kindness นะคะ มีความจริงใจ ต่อผู้คนต่อตัวเอง ต่อคนรอบข้างนะคะ มีความจริงใจตรงไปตรงมานะทำอะไรก็ตรงไปตรงมาไม่ได้คดโกง หรือว่า อะไรใด ๆนะคะ เป็นคนที่ดี เป็นคนที่จริงใจ และเป็นคนที่งดงามนะคะไพ่ใบนี้ออกมาบอกว่านะคะ คุณไอริส คุณได้ตัวแทนของดอกไม้นะคะ เป็นดอกไอริสนะคะ อันนี้เดี๋ยวตาลให้ดูชัดๆนะ เขาบอกว่า Rainbow and Message สายรุ้งและข้อความนะคะ ความหมายของดอกไอริสและข้อความอันนี้อยากจะบอกกับคุณนะคะ สิ่งดีๆที่กำลังจะเข้ามานะคะ When it rains look for rainbow when it's dark look for star นะคะ เมื่อฝนตกให้มองหาสายรุ้ง เมื่อท้องฟ้ามืดให้มองหาดวงดาว ไม่ว่าสถานความหมายก็คือไม่ว่าสถานการณ์ในชีวิตของแต่ละคนของแต่ละบุคคลนะคะ ของกองแรกนะ มันจะมืดมน มันจะหาทางออกไม่ได้ มันจะสิ้นหวัง มันดูไม่มีหนทาง แต่ขอให้คุณมั่นใจและศรัทธาในตัวคุณเองนะ เมื่อคุณมีความมุ่งมั่นและตั้งใจนะคะ คุณจะได้พบกับเส้นทาง การชี้นำ ในตัวตนของคุณนะคะ จะมีแสงสว่างนำทางให้คุณได้พบเจอกับ ปมที่มันผูกไว้มันจะได้คลี่คลายนะคะ แล้วก็คุณจะได้พบแสงสว่างปลายอุโมงค์นั่นเองนะคะ ขอให้คุณแค่มีความหวังและศรัทธากับ ตัวคุณนะคะ แล้วก็มีความมุ่งมั่นตั้งใจกับสิ่งที่กำลังจะทำสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับคุณแน่นอนนะ ใบที่เห็นถึงก็คือความรุ่งโรจน์เนาะ ความรุ่งโรจน์ความงดงามนะคะ การที่คุณ เป็นคนที่จิตใจดีตื่นรู้แล้วก็มีความจริงใจให้กับผู้คนนะคะ และเป็นคนที่มุ่งมั่นนะ ตาลเห็นถึงพลังงาน energy ของคุณนะคะ คุณเป็นคนที่มุ่งมั่นพยายามนะคะ แล้วก็คุณจะได้รับสิ่งดีๆที่เข้ามานี้แน่นอนค่ะ ขอบคุณนะคะ กองที่1สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคนกองที่2นะคะ คนที่เลือกเด็กนี้นะ คนที่เลือกเด็กนี้เรามาดูนะคะ ตัวตนเริ่มเลยนะคะ ตัวตนของคุณเป็นเช่นไรเอ่ย ตัวตนของคุณ คุณได้2ใบแรกนะ พลังงานของหมายเลข4และหมายเลข39 2ใบนี้นะคะ ใบแรก Be Still ใบที่2 Plan a Vacation นะคะ ตัวตนของคุณเป็นคนที่ดูนิ่งๆสุขุมนะคะคุณเป็นคนที่ไม่ว่าจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างนะ คุณจะมีสติใช้สติและคิดตรึกตรองนะ เป็นเจ้านักวางแผนด้วยก็ได้นะคะ เป็นเจ้าวางแผนชอบวางแผน วางแผนสถานการณ์ วางแผนการทำงาน วางแผนกับชีวิตรักชีวิตคู่ และวางแผนกับอนาคตของคุณด้วยเช่นกันนะคะ เด็กที่2กองที่2นะ ตาลพลังงานของคนที่ มีสติ อยู่กับตัวเองไม่ว่าจะทำอะไรก็หยุดนิ่งคิดก่อนนะคะ ตรึกตรอง บางสิ่งบางอย่างเนาะที่บอกไปแล้วนะ แล้วก็เป็นเจ้าวางแผนใช่ไหม แล้วก็ไม่ว่า ความสัมพันธ์นะมันจะรวมกันหมดนะ ทั้งการงานการเงินความรัก คุณจะเป็นคนเจ้าวางแผน เป็นคนที่มีแพลนตลอดเวลาเนาะก็อย่างว่านะคะ เป็นคนที่ไม่ว่าจะทำอะไรก็จะคิดก่อนล่วงหน้าเนาะ ด้วยเหตุและผลนะ เป็นคนเป็น energy พลังงานที่ดีมากๆเลยนะ เป็นคนที่มีสติและสมาธิ เป็นคนที่รู้จักใช้ชีวิต ดีมากๆเลยนะคะ มีความเป็นผู้ใหญ่ด้วยนะคะ ตาลเห็นถึงพลังงาน หรือว่าช่วงนี้เมื่อคุณเครียดมากกับการทำงานกับenergy ที่มันเมื่อยล้า ช่วงนี้คุณก็อยากมี plan ที่จะไปพักผ่อนต่างจังหวัดต่างประเทศก็ได้นะคะ ช่วงนี้นะอาจจะวางแผนไว้ก็ได้นะคะ แล้วก็สิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณกองที่2 deck ที่2นะคะ2ใบแรกใบนี้นะ Air Magic and อะไรเนี่ย Affirmation from Acceptance นะคะ Air Magic ก็คือเวทมนต์แห่งอากาศนะคะ แล้วก็ใบที่ 2 ก็คือ Affirmation from Acceptance ก็คือการยืนยันนะคะ เพื่อการยอมรับเนาะ อันดับแรกเลยตาลเห็นบางสิ่งบางอย่างนะ ที่คุณน่ะเป็นคนควบคุมสถานการณ์ในชีวิตได้ดีมากๆเลยนะคะ กับสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณนะคะ คุณกองที่ 2 คุณจะได้รับการยืนยัน ได้รับการยอมรับจากคนรอบข้าง จาก หัวหน้าคุณ หรือว่าถ้าคุณไม่ได้เป็นหัวหน้า ได้รับการยอมรับ คุณเป็นหัวหน้าเองนะคะ เป็นเจ้าของกิจการเองก็ดีนะ คุณจะได้รับการยอมรับจากผู้คนรอบข้าง จากลูกน้องคุณก็ได้นะคะ จากในสายงานของคุณนะคะ แล้วก็ คนรอบตัวของคุณค่อนข้างจะชื่นชมคุณนะ เหมือนคุณนะเป็นคนที่มีเวทมนต์ในตัวเองอะสามารถจัดการทุกสิ่งทุกอย่างได้ดีมากๆกับชีวิตของคุณนะคะ ทั้งเรื่องการวางแผนการหาเงินอาชีพการงานการหารายได้นะคะ คุณจะวางแผนไว้เป็นระบบได้ดีมากๆ สิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณคนรอบ คุณกองที่2นะ คุณจะได้รับการยอมรับได้รับการชื่นชมนะ จะมีสิ่งดีๆเข้ามาหาคุณนะเป็นคนที่บุคคลรอบข้างยอมรับและชื่นชมคุณมากๆ นี่คือสิ่งดีๆที่คุณจะได้รับและคุณจะทำให้คุณรู้สึกว่าใจฟูมากเลยนะ กับการกระทำทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณได้ลงมือทำไป ได้เพียรพยายามได้อดทนเฝ้ารอไป คุณจะได้รับการยอมรับแล้วนะคะ ยินดีด้วยนะคะ ทุกคนจะชื่นชมและยินดีกับคุณนะคะ หรืออีกหนึ่งในความหมายก็คือคุณจะได้รับชื่อเสียงกลับมานั่นเองนะคะ สิ่งดีๆต่อมาพ่อพระพิฆเนศอยากบอกว่าสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณอีกนะคะ พ่อบอกว่า perseverance นะคะ ความภาคเพียร อุตสาหะ ความพยายามนะคะ สิ่งที่คุณทำมาคุณจะได้รับผลนี้แล้วนะคะ จะได้รับแล้วนะ ทั้งชื่อเสียง การเงิน ชื่อเสียงในด้านการงานนะคะ เอาการงานก่อนเนาะ การงาน ผู้คนยอมรับแล้วเนาะ การเงินก็จะหลั่งไหลเข้ามานะ ถ้าคุณทำธุรกิจเนาะ ไม่ว่าจะเป็นห้างร้านหรือว่ากิจการงานของคุณก็จะได้รับคำชื่นชม ผู้คนจะ ถามหาถามถึงแล้วก็รายได้ก็จะเพิ่มมากขึ้นนะคะ ด้วยความเพียรพยายามของตัวคุณนะคะ เพราะคุณเป็นคนที่ belonging นะคะ การเป็นคุณ การที่คุณเป็นคุณ การที่คุณเป็นตัวคุณนั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นคุณนั่นเอง ความเพียรพยายาม ความอุตสาหะ ความที่คุณเป็นเจ้าวางแผนเนาะคะ แล้วก็เป็นคนที่เก่งมากๆนะคะ ในการจัดการกับทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ สิ่งนี้กำลังจะมาหาคุณแล้วนะคะ เพราะว่าการที่คุณเป็นคุณ ความเพียรพยายาม และมา เป็น prosperity นะคะ ก็คือความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตสิ่งดีๆของคุณนะคะ กองที่ 2 ยินดีด้วยนะคะ คุณจะได้รับความเจริญรุ่งเรืองทางด้าน ชื่อเสียง รายได้นะคะ แล้วก็การเงินการทองเนาะก็จะหลั่งไหลเข้ามานะคะ แล้วก็รวมทั้งความรักด้วยนะคะ ผู้คนจะชื่นชมคุณ ชื่นชอบคุณกับสิ่งที่คุณทำกับสิ่งที่คุณอุตสาหะ กับสิ่งที่คุณเพียรพยายามไปนะ แต่ก็รับได้รู้ถึงพลังงานของคุณที่ คุณจะมีมุมของคุณส่วนหนึ่งนะคะ หรือว่า ด้วยความที่คุณเป็นผู้นำนะ ตาลรับรู้ได้ถึงมันจะมีบางมุมที่คุณ มีมุมส่วนตัว มีโลกส่วนตัว หรือว่าอาจจะเป็นคนที่มีเพื่อนน้อยก็ได้นะคะ มีเพื่อนน้อย มีความจริงใจน้อยก็ได้นะคะ เพราะว่า คนรอบข้างเนาะ เมื่อเราเติบโตในสายงานของเราระดับหนึ่งแล้วเนาะ คนที่จะเข้ามาเป็นคนที่รู้ใจ คนที่ จริงใจกับเราเนี่ยค่อนข้างน้อยนะ ในจุดจุดนี้คนรอบข้างอาจจะรอบข้างรอบตัวของคุณอาจจะเยอะเนาะ แต่ว่าความรู้สึกของคุณนะตาลได้รับพลังงาน energy ของ การที่เป็น Air Magic อันนี้เนาะ คนรอบข้างคนที่คุณไว้ใจอ่ะค่อนข้างจะน้อยนะคะ และไพ่ใบนี้ก็ออกมาย้ำเตือนเนาะ คุณได้ ดอกไม้ประจำตัวก็คือ Yellow Rose นะคะ Yellow Rose สายพันธุ์นี้ก็คือ Rosa Sulphurea นะคะ ใบนี้เขาบอกว่า ความกระตือรือร้นและมิตรภาพนะคะ Enthusiasm and friendship นะคะ A single rose can be my garden, a single friend my world นะคะ หรือว่าดอกกุหลาบเพียงดอกเดียว คุณก็สามารถปลูกกลายเป็นสวนของคุณได้เลยนะคะ หรือว่า ถ้าฉันมีเพื่อนเพียงแค่คนเดียว หรือมีเพื่อนเพียงแค่น้อยนิด เขาก็สามารถเป็นโลกทั้งใบของฉันได้อะไรประมาณนี้เลยเนาะพลังงาน energy ให้แบบว่า แม้ว่าคุณจะมีบางสิ่งบางอย่างเพียงน้อยนิดนะ แต่คุณก็สามารถทำมันให้มันเติบโต ให้มันเจริญงอกงาม ให้มันรุ่งเรือง ให้มันเฟื่องฟูได้นะคะ หรือว่าพูดในมุมมองของความสัมพันธ์นะ ความสัมพันธ์รอบข้างเนาะคนรอบตัวเนาะแม้ว่าคุณจะมีเพื่อนน้อย เพื่อนที่คุณไว้ใจและที่จริงใจกับคุณนะน้อยนะ แต่ว่าเขาคนนั้นก็เป็นบุคคลที่สำคัญกับคุณมากๆนะคะ ขอให้คุณรักษาคนคนนั้นไว้ แล้วก็ทำสิ่งที่คุณยึดมั่นไว้ แม้ว่ามันจะเป็นเพียงสิ่งเล็กๆ แต่ในวันข้างหน้ามันจะเติบโตและงอกงาม แล้วก็ขยายออกไปได้อีกนะคะไพ่พลังงานวันนี้เนาะสิ่งดีๆ ที่จะเกิดขึ้นกับคุณคนกองที่2นะคะ ขอบคุณจ้าไปแล้วนะคะ กองที่2 สวัสดีค่ะ ต้อนรับคนที่เลือก deck ที่ 3 กองที่ 3 นี่นะ คนที่เลือก deck นี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะ ตัวตนของคุณก่อนนะ ตัวตนของคุณก่อนนะจ๊ะ ตัวตนของคุณมีอะไรที่เกี่ยวข้องกับหมายเลข 27 แล้วก็หมายเลข 40 นะคะตัวตนของคุณ เป็นคนที่ hydrate หรือหมายความว่าแล้วก็ preserve นะคะ hydrate ก็คือการส่วนประกอบของน้ำ การเติมน้ำเข้าไป การเติมเต็ม การเติมพลังงานนั่นเองนะคะ ส่วน preserve นะคะ ก็คือความพึงพอใจกับการที่พึงพอใจในทุกๆอย่างนะ พึงพอใจในตัวเอง พึงพอใจกับสิ่งที่ได้รับ พึงพอใจกับสิ่งที่มีอยู่แล้วก็ได้นะคะ ตัวตนของคุณจะเป็นลักษณะเช่นนี้นะแล้วก็เดี๋ยวนะคะ คิดอะไรออกได้แป๊บนึงอยู่ๆก็ช็อต อ่ะ สิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณ นึกถึงหัวข้ออยู่นะคะ <laughs> ขออภัย อัดคลิปมาค่อนข้างนาน สิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณคนกองที่ 3 นะคะ ตาลเห็นถึงพลังงานของคุณที่อย่างที่บอกนะ คุณพอใจในตัวของตัวเองมากๆ พอใจกับสิ่งที่มีอยู่ พอใจและยินดีกับสิ่งที่คุณได้รับนะคะ หรือว่าตัวตนข้างในของคุณนะเป็นคนที่พยายามเติมความสุขให้กับตัวเอง พยายามเติม energy ที่ดี energy ของพลังบวก positive นะคะ ให้กับตัวคุณเองอยู่ด้วยทุกครั้งทุกวันนะคะ เติมพลังงานดีๆ ให้ตัวเองทุกวันเนาะ เป็นคนที่มี energy ที่ดีมากๆเลยนะคะ คนกองที่ 3 และเป็นคนที่เปิดรับ เปิดโอกาส เปิดความรู้ รับความรู้ รับโอกาสที่เข้าที่ต่างๆนะ โอกาสต่างๆที่เข้ามาในชีวิตด้วยนะคะ นั่นคือสิ่งดีๆนะ ตาลเห็นถึงสิ่งดีๆที่กำลังจะเข้ามาหาคุณเลยนะ เพราะคุณเป็นคนที่มีความคิด positive มากๆกับการใช้ชีวิตนะคะ ไม่ได้ปิดกั้นสิ่งที่เข้ามาเนาะรวมทั้งความรู้ไม่ว่าสายงานคุณจะทำอะไรนะ มันจะมีบทเรียนเข้ามาในชีวิตคุณทุกวันนะคะ การที่คุณได้เรียนรู้กับสิ่งต่างๆเนาะ คุณก็จะเปิดรับสิ่งนั้นนะ คุณไม่ได้ปิดกั้นความรู้ ไม่ได้ปิดกั้นพลังงานที่เข้ามานะคะ คุณนำพลังงานและสิ่งที่คุณได้รับมาเรียนรู้ แล้วก็เรียนรู้การใช้ชีวิต เรียนรู้และยอมรับกับสิ่งนั้นนะ รวมถึงพลังงานของคนรอบข้างด้วยนะจ๊ะ สิ่งดีๆที่กำลังเกิดขึ้นกับคุณคนกองที่ 3 นะคะEarth Magic อ๋อ เป็นคนที่หนักแน่นเหมือนกันนะ เป็นคนที่หนักแน่นแน่วแน่เนาะ มุ่งมั่นด้วยนะคะ กับบางสิ่งบางอย่างเมื่อคุณได้ลงมือทำอะไรไปแล้วนะ ไม่ว่าจะเป็นการงาน ความมั่นคงอาชีพและการสร้างรายได้นะ แล้วก็ใช้ชีวิตแบบ go with the flow เรียบง่าย ปล่อยไปตามสถานการณ์ความเป็นไป ถ้ามีเหตุการณ์ใดเข้ามานะ คุณก็จะแก้ปัญหาแก้สถานการณ์ความเป็นไปได้ดีมากๆเลยนะ สิ่งดีๆที่กำลังจะเข้ามาหาคุณกองที่ 3 เพราะคุณเป็นคนที่ใช้ชีวิตค่อนข้างเรียบง่ายนะ ใช้ชีวิตดำเนินชีวิตไปตามสถานการณ์ความเป็นไปของโลกใบนี้นะ แล้วตัวคุณเป็นคนที่หนักแน่นมั่นคง แน่วแน่กับสิ่งที่ทำอยู่ทั้งด้านการทำงานความสัมพันธ์กับบุคคลรอบข้างทั่วๆไปนะคะ คุณไม่ได้เอาพลังงาน toxic มา ใส่ในชีวิตคุณเลยนะ คุณปล่อยมันทิ้งไปไม่ได้ไปโฟกัสกับมันเนาะและเปิดรับพลังงานสิ่งดีๆในชีวิตเข้ามาแทนนะคะมีพลังงาน ที่ดีมากๆเลยนะคะ เป็นคนที่ใช้ชีวิตค่อนข้างที่จะ ไม่ได้คิดหวังปรารถนาอะไรเกินตัวนะคะ ทำณปัจจุบันทำสิ่งปัจจุบันให้มันเต็มที่ทำสิ่งที่คุณ มีอยู่ คุณไม่ได้คาดหวังอะไรมากนะคะ แต่ว่าคุณเลือกที่จะทำสิ่งที่อยู่ตรงหน้าให้มันสำเร็จ มากกว่านะคะ ในชีวิตของคุณนะพลังงานของคุณเป็นคนที่อย่างที่บอกนะคะ เป็นคนที่เรียนรู้ตลอดเวลานะคะ เรียนรู้เรื่อยๆนะคะ เปิดรับทุกสิ่งที่เข้ามาเนาะ สิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะ ทั้งในเรื่องการงานความมั่นคงในชีวิตของคุณและรวมถึงความรักความสัมพันธ์บุคคลรอบข้างด้วยนะ เพราะว่าคุณเป็นคนที่พูดง่ายๆก็คือเข้าใจโลกนะคะ เข้าใจโลกเข้าใจชีวิตเข้าใจผู้คนนะคะว่าก็ใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายเนาะเราไม่ต้องไปฝืนว่า ฝืนชะตาชีวิตจะต้องให้แบบว่าขึ้นสุด ลงสุดอะไรอย่างนี้ไม่ใช่เนาะคุณใช้ชีวิตกับ ที่เป็นอยู่กับสถานการณ์ณปัจจุบันได้ดีมากๆเลยนะคะ สิ่งดีๆกำลังเข้ามาแล้วนะ ขอให้คุณ keep ไว้นะคะ keep พลังงาน positive พลังงานดีๆ ที่คุณเติมเต็มและเรียนรู้แล้วก็รู้อะไรนะ พอใจกับสิ่งที่มีที่เป็นอยู่แบบนี้ต่อไปเรื่อยๆเนาะสิ่งดีๆกำลังเข้ามานะ มาดูซิพ่ออยากบอกอะไรนะคะ พ่อพระพิฆเนศอยากบอกอะไรสิ่งดีๆของคนกองที่ 3 นะคะ อย่างแรกเลย steadfastness นะคะ steadfastness ก็คือความมั่นคง ความแน่วแน่นะ หรือการที่คุณเป็นตัวของตัวเองมากๆนะคะยืนหยัด การเป็นตัวคุณแบบนี้แหละดีแล้วทำต่อไปนะ คุณจะได้รับสิ่งดีๆ ตอบแทน แน่นอนนะคะ แล้วก็การที่คุณยอมรับ กับปัจจุบัน ยอมรับกับสิ่งที่มี พึงพอใจกับสิ่งที่มีนะ acceptance นะคะ ยอมรับตัวตน ยอมรับการเป็นคุณ ยอมรับกับ หน้าที่การงานพึงพอใจแล้วยอมรับกับ อาชีพรายได้อะไรที่มีอยู่แล้วนะ และพอใจแล้วก็ใช้จ่ายแบบที่คุณรู้ค่ารู้ราคาแล้วนะคะ สิ่งดีๆจะได้รับการตอบรับการสะท้อนกลับสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาหาคุณแบบ reflection นะคะ แบบสะท้อนกลับคุณทำสิ่งดีมากเท่าไหร่ สิ่งดีๆ นั้นจะย้อนกลับคืนมานะคะ ไม่ว่าคุณจะทำ อะไรก็แล้วแต่นะณปัจจุบันนี้ที่เป็นสิ่งดีๆนะ ให้กับ สายงานให้กับบุคคล ให้กับคนรอบข้าง รวมทั้งทำสิ่งดีๆ ให้กับตัวคุณเองด้วยนะคะก็คือการที่คุณมีความ positive มีการคิดบวก รู้ตัวตนพึงพอใจอยู่แล้วนะคะ พ่อบอกว่าสิ่งดีๆกำลังจะสะท้อนกลับกำลังจะเข้ามาในชีวิตของคุณแล้วนะคะ ทั้งด้านการงานการเงินและความรักแล้วเนาะและคุณเป็นคนที่ รับรู้และเรียนรู้ได้ไวนะคะ กับการใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายนะ ไพ่ตัวตนของคุณนะคะ ดอกไม้ใบนี้ทิวลิปนะเขาอยากบอกว่าอะไร Friendship and gratitude นะคะ มิตรภาพและความกตัญญูดอกทิวลิปใบนี้นะ ความหมายของดอกใบนี้ที่ตาลเปิดได้มานะคะ Let us be grateful for the people who make us happy. They are the charming gardener who make our soul blossom. ความหมายก็คือ เราควรขอบคุณคนที่ทำให้เรามีความสุขนั้นนะ พวกเขานั้นนะคือคนที่น่ารักและมีเสน่ห์นะ charming นะคะ ที่ทำให้จิตใจจิตวิญญาณทำให้โซลของเรานะคะ เติบโตเบ่งบานและได้เรียนรู้นะคะ เหมือนตัวตนของคุณเลยนะคะ ดอกทิวลิปใบนี้นะก็เขาก็ออกมาสื่อสารว่าสิ่งที่คุณทำนั้นดีแล้วนะ ควรขอบคุณ บุคคลหรือสิ่งต่างๆ ที่เข้ามาในชีวิตของคุณที่ทำให้คุณได้เรียนรู้ที่ทำให้คุณได้เฉิดฉายได้เป็นตัวคุณนะถึงณปัจจุบันนี้นะคะ คุณกองที่ 3 สิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาหาคุณแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะ ไปแล้วนะจ๊ะกองที่ 3